อาจต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะพบรายการ KoonBook GamerTV นะฮะ แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับแขกรับเชิญคนไทยนะนั่นก็คือคุณลักกี้นั่นเองนะหรือที่เรียกกันว่าลุงลักกี้นะฮะ สวัสดีครับ
ครับ
หลังจากครับผมลอง ปรับเป็นโหมด PVP ครับ แล้วผมลองเดินไปชนน้ำฮะจริงๆไม่จะเดินชนหรอกจะโดดข้ามครับแต่มันตกนะฮะก็ตาย ก็เนี่ยครับ ต้องมาเริ่มใหม่ จะไม่ต้องมาเริ่ม จากเรามาสร้างบ้านนะฮะเราก็ มี นี่แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟครับมีแล้วนะ เอาแล้วก็ได้มีกล่องนู่นนี่นู่นนั่นซองๆแล้วก็มีของเยอะอะไรแน่ๆนะฮะ ก็ในโหมด PVP นะฮะจะถ้าเกิดสมมุติเราฆ่าใครเนี่ย มันจะลบไอ้ตรงจุดเนี่ยตอนแรกจะเป็นสีขาวผมลองฆ่า คนไปก็ลด อย่างที่เห็นนะฮะ โอเค เราจะขึ้นไปดูกันหน่อย เอา ผมเปลี่ยน หมวกแล้วนะจากตอนแรกผมใส่ เป็นหมวกติดไฟฉายนะตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น อะไรวะ
ครับแป๊บนึง
Night Vision นะตอนนี้ผมกำลังทำฟาร์มอยู่ฮะ ผมทำการทำฟาร์มนะทำฟาร์มนะ คุณลักกี้เขาเล่นเงียบครับเขาไม่ค่อยชอบพูดนะฮะ
ผมไม่อยากคุยกับบุ๊ก
นะ อย่างนี้แหละฮะโอเค รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มหิวหนักแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวขับรถ ไป หาของกันเลย แล้วเราก็มาถึงกันสักทีนะกับหมู่บ้านที่ ของ drop ก็ค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยนะฮะ ก็ เราแวะนี้ก่อนนะฮะ ลองดูเผื่อได้เป็นของอะไร ไม่ได้นะฮะ drop ไปเถอะ โอเคครับเจอโค้กครับก็ โอเค เจอช็อกโกแลตก็กินนะ เจอของเน่าก็ผมบอกถ้าเกิดเจอของเน่าเนี่ยเราสามารถเนี่ยค้าเป็นเมล็ดได้ มันแล้วพอเราไปปลูกมันจะกลายเป็นของดีทันทีนะฮะ ก็โอ เค ก็เยอะเหลือเกินนะ <laughs> ก็ไป ครับ แต่พวกน้ำอย่างนี้เราไม่สามารถ แบบรียูสมันกลับมาได้นะก็ นั่นแหละ เดี๋ยว ลองไปสำรวจบ้านนี้ดู โอ้บ้านนี้ก็เฮ้ยอะไรอ๋อ มีซอมบี้ตัวหนึ่งกำลังเดินมา ไปแล้ว3ครับ เดี๋ยวจะอัพอะไรฮะ อัพอะไรดี ยัง โอเคเรามาธนาคารเนี่ยเข้าธนาคารนะครับ เติมเงินไม่ได้กดเงินไม่ได้จะเข้ามาทำไม ไม่มีของด้วย เนี่ยล่ะตรงนี้ เป็นจุดดีจุดหนึ่งฮะ จ้ะ X โอเค นี่ผมใช้ของเปลืองอ่ะ ก็กดปงกดไป ให้มันหมด คือเก็บไปมันก็เกะกะกระเป๋าครับถ้าอย่างนี้มันก็ทนไม่ได้ สัญชาตญาณของผมคือถ้าเจอเนี่ย ต้องเก็บ โอเค เจอนี่อีกแล้ว อันนี้ยังฝืนไม่เก็บได้อยู่นะ ก็โอเค เอ้ย เจอไฟนะไฟสีชมพู ไฟดูไปแล้ว เอาจะไฟเหรอฮะ ฮะ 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 โอ้ เจอเสานี้ครับ เราก็เอากลับไปแต่งที่บ้าน ง่า กับดักที่ผมตั้งไว้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เลยทีเดียวนะฮะ โอเค วิ่งไป วิ่งไป รู้สึกว่า หิวน้ำนะ ก็โอเค กลับมาที่บ้านนะ รู้สึกหิว กล่อง เอามาสัก2อันนะ ไม่เป็นไรนะ โอเค ก๊อกไป ก๊อกไปอีก โอเค วิ่งไป แคนทีนนะฮะ แคนทีนก็ อยู่น้ำเราก็ไม่ต้องห่วงนะ แคนทีนก็มีประโยชน์อยู่นะ โอเค ก็ลืมบอกไว้นะคุณลักกี้ได้ออกไปแล้วนะฮะ หรือบอกไปแล้วก็ไม่รู้นะ ลืม โอเค ดื่ม โอเค หลังดื่มเสร็จแล้วก็ โอเค ง่า โอเค มาสำรวจตรงนี้สักหน่อยนะ มีอะไรไหม ไม่มีแล้วก็เดินผ่าน เจอสกอตเทปก็ จริงๆบางคนเขาก็จำเป็นนะ แต่สำหรับผมไม่ค่อยนะ ก็ผมก็เซ็งๆอยู่นะ เรื่อง ของ ที่ตายไปนะ เอากันน้ำตาไหลเลยทีเดียว โอเค ขึ้นไปสำรวจของนิดนึง ก็ต้องขอเป็นว่า ผมก็ ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะฮะ ก็อย่าลืมติดตามชม part หน้า ก็อย่าลืม Subscribe Like and Share ด้วยนะ โอเคครับ บายครับผม
Juggling wow.
Side to side, side to side.
Lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life.